วันนี้ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดของยายอาจารย์นะจ๊ะ รัตนปฏิกาจารย์ของนกยูง ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ก็จะอายุได้103ปีนะจ๊ะ ลมมันรังแกเดี๋ยว ตั้งหลักกัน <laughs> อายุได้103ปี <laughs> ห้ามมาไปแทงหวยนะ <laughs> เมื่อวานถึงไหนแล้วจ๊ะเดี๋ยวช่วยทบทวนหน่อย เรื่องของยายนะ จ้ะ ถ้ามีใครสักคนในโลกนี้นะ ยืนยันให้ เราทราบว่า นรกสวรรค์น่ะมีจริง และก็ได้ไปมาแล้วนี่เนาะ อย่างนี้เราจะรู้สึกยังไงจ๊ะ เราจะมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องล้อบกรรมมาเลย กฎแห่งกรรม นี่นะ และการที่คุณยายมั่นใจนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเพราะมันเกี่ยวกับตัวท่านและก็ บิดาของท่านนะ ถ้าไม่ชัวร์เนี่ยคิดว่าท่านจะมั่นใจไหม เอ๊ะไปช่วยเอ๊ะไปหนึ่งไปจริง ไปได้จริงหรือเปล่า สมมติไปได้จริงแล้วที่ช่วยใช่จริงหรือไม่ ใช่ว่าจ๊ะ ก็แปลว่าถ้าช่วยไม่ได้นี่ โอ้ นี่เนาะอันตรายด้วยกันทั้งคู่เลย คือหนึ่งไม่อาจจะขอขมาได้ ตามกฎแห่งกรรมแล้วก็ มันก็เป็นวิบากติดตัวท่าน แล้วก็บิดาก็จะต้องมีความทุกข์ทรมาน ในอบายอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องเล็กนะ เพราะฉะนั้นการที่ท่านยืนยันนี่แปลว่า ท่านมั่นใจแล้ว ว่าท่านได้ไปหาบิดาของท่านได้จริงๆในอบายแล้วก็ ไปจับมือถือแขนช่วยกันได้แล้วก็ ส่งขึ้นถึงฝั่ง ในเทวโลกได้ อย่างนี้ท่านปลื้มไหม ปลื้มระดับนี้ท่านอยากได้อะไรไหมในโลกเนี่ย แต่ครูไม่ใหญ่ยังอยากได้นะ สิ่งที่ครูไม่ใหญ่อยากได้คือไม่อยากได้อะไรเลยณตอนช่วงเวลานี้เนี่ย สิ่งที่อยากได้คือไม่อยากได้อะไรเลยเนี่ย เกิดนิพพิทา <laughs> นี่เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลเช่นนี้เนี่ย มาเล่าให้เราฟังเนี่ย เราจะเกิดความมั่นใจต่อไปไหมจ๊ะ อาการมั่นใจของเราเนี่ยเราคิดดูเลยจ๊ะ จะทำให้เราดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันแล้วก็ ดับทุกข์ได้ เห็นไหมจ๊ะ นี่ไง แล้วเราสามารถบอกกันต่อๆไปได้เรื่อยๆด้วย นี่แหละจ้าก็คือจุดเริ่มต้นที่ ครูผู้ใหญ่ได้ไปเจอคุณยาย นี่นะจ๊ะ ที่บ้านหลังเล็ก เพราะว่าคำถามนี้ก็ค้างคาใจของครูผู้ใหญ่มาตลอดอย่างที่เคย เล่าให้นักเรียนเก่าฟังนี่เนาะ ว่า ในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเวลาอยู่ตามลำพังก็จะนึกถึงเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ตอนครูผู้ใหญ่เล็กๆเนาะ เอ๊ะนรกสวรรค์มีจริงไหมเนาะ เราอยากทราบจังเราอยากจะไปหา ผู้ที่ยืนยันได้ว่ามีจริงดีจริง แต่ใครยืนยันได้เราจะ ทุ่มชีวิตปฏิบัติ ตามคำสอนของท่านเลยเนี่ยนะจ๊ะ แล้วคนไม่ใหญ่ในแสวงหาไปตามถ้ำนะที่ไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะ ก็ประมาณ 4-5 กิโลเลยนะ ก็ไปเรื่อย แต่ตอนนั้นยังเด็กอยู่แค่10 ขวบ ไปตามลำพังไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปแสวงหาทุกหนที่แห่งที่ คาดว่าจะตอบคำถาม ตรงนี้ได้เนี่ย แต่ทุกท่านก็ตอบได้นะ แต่ตอบได้ในระดับที่ว่า เราก็ ยังไม่มั่นใจ 100% นี่นะจ๊ะ อยู่ในระดับ 99% ครึ่งอะไรอย่างเงี้ย นี่เนาะ คือขาดอีกครึ่งเปอร์เซ็นต์นี่นะ นี่เนาะเพราะท่านยืนยันว่ามันมีอยู่ในพระไตรปิฎกนี่เขาว่ามีนะอะไรอะไรในทำนองอย่างนี้นะจ๊ะ มันก็เลยยังขาดอีกครึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราจะมั่นใจ แต่ของคุณยายไม่ใช่อย่างนั้น คำถามเดิมคำถามเดียวนี่แหละ ที่ไปถาม พวกท่านผู้รู้ต่างๆที่ผ่านมานะจ๊ะ ก็มาเคลียร์ที่คุณยาย ท่านก็บอกว่า มีจริงคุณ ยายไปมาแล้ว นะ ไปช่วยพ่อยายเนี่ย พ้นจากนรกขึ้นมา และ ยายพาไปอยู่บนสวรรค์มีวิมานเก่าๆหลังเล็กๆเพราะท่านวัดก็เข้าเหล้ากินนะ เหล้ากินก็พาทำไปอบายวัดก็เข้าพาไป สู่ มีวิมานอยู่บนสวรรค์ แต่ก็ทำตามประเพณีอย่างนี้นะจ๊ะ คุณอยากไปไหมล่ะ ไอ้ตัวประโยคตรงนี้นะถ้าพูดแค่ช็อตตรงนั้นนี่นะ มันก็มั่นใจ 100% เลย แต่พอบอกว่าคุณอยากไปไหมล่ะ ยายจะสอนให้โอ้เอาไปอีก 100% นี่นะก็เป็น 200% เลยจ้ะ นี่เนาะ คุณมานั่งกับยายเลยเอาไปอีก100 3เนาะ <laughs> อย่างนี้เนาะ นี่ ก็นั่งห่างจากท่านแค่2 เมตรเลย พิงเสาหัวด้วนอยู่ อ้าวคุณนั่งไปเอาอีก 100% 400 ความมั่นใจก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ระหว่างนั้นก็ ซักถามท่านพูดคุยกับท่าน ว่าแล้ว ยายมาอยู่วัดยังไงอะไร อยากรู้ไม่ใช่อะไร นี่เนาะ ท่านก็เล่าว่าตอนนั้นก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้วเนี่ย ก็ ทำความดีในระดับขออนุญาตเจ้าของบ้านได้ ว่าจะขอมา ปฏิบัติธรรม ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ เจ้าของบ้านก็พาคุณยายมา กับพระเดชคุณหลวงปู่ของเราอยู่แล้วเนี่ย พอเงยหน้าขึ้นมาท่านก็บอก มึงมันมาช้าไป ซึ่งคุณยายท่านก็ไม่เข้าใจ เอ๊ะอายุ29ยังช้าอีกเหรอ อ๋อนี่เนาะ แต่ก็ไม่เข้าใจแหละมาช้าไปแต่มาเข้าใจตอนหลัง นี่เนาะ แล้วก็โอ้ พระเดชคุณหลวงปู่สั่งให้เข้าโรงงานทำวิชาเลย นี่ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ แค่เห็นหน้าเรามึงมาช้าไปไปเข้าโรงงานเลย อย่างนี้ก็ ถือว่าเป็นความอัศจรรย์ทีเดียว นี่จ้ะ จนกระทั่งครบ1 เดือนใช่ไหมจ๊ะ หัวหน้าชั้นจำได้ไหม อังไม่ต้องเล่าต่อนะ
ต่อ นักเรียนใหม่
อ๋อแล้ว
ท่านจะกลับไป
อ๋อทบทวนนะ ท่านก็เข้าไป ฟังเขาโอ้เขาพูดอะไรก็ไม่ทราบในโรงงาน ก็ฟังเฉยๆ พระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็ไม่ได้ถามอะไร ถามเฉียดท่านไปเรื่อย เพราะท่านเพิ่งเข้าไปใหม่ๆไปพร้อมกับคุณยายทองสุขเลยไป นั่ง ถามเฉียดไปเฉียดมานะ เวลาได้ยินเสียงเอียดเอียดเอียด ของบันไดที่ไปด้วยกับหลวงปู่ ท่านอยู่อีกห้องเดินขึ้นมา นี่เนาะ ไม่ทราบเกิดปิติหรือเปล่านะ <laughs> ตัวตั้ง หัวใจมันตึกตักตึกตัก แต่ท่านก็ไม่ถามท่านก็ถามเฉียดไปเฉียดมา หยุดช่วง จนกระทั่งพระเจ้าคุณหลวงปู่คงรู้ ด้วยญาณทัศนะของท่านนะจ๊ะว่า ถึงเวลาที่จะถามคำถาม ได้แล้ว อยู่ไม่ถึงเดือนนะจ๊ะเนี่ย คำถามแรกก็เกิดขึ้น ถามว่าลูกจันนี่นะ หลวงพ่อเห็นนกมัน บินมาแล้วมันไปเกาะที่ หลังคาโบสถ์ แล้วมันก็หัน คอไปข้างหลัง แล้วก็หันไปข้างหน้า แล้วมันก็บินไป ทำไมมันทำอย่างนั้นวะ นี่คำถามแรกเนาะ แล้วนึกว่าจะถามว่าชัดไหม องค์พระน่ะชัดไหมไม่ถามนะ ใสไหมเนี่ยสว่างไหมไม่ถาม ชัดที่ครูผู้ใหญ่ถามมาก่อนครูไม่เล็กอีกนะ <laughs> แต่ว่าไม่รุนแรงขนาดท่าน ท่านมีพลังมาก <laughs> เพราะอยากจะรู้ว่าเขาชัดใสสว่างไหม ท่านก็ ทำนิ่งเฉยๆอย่างนั้นแหละนิ่งไปเรื่อยๆบอกโอ้มันเห็นเป็นภาพ ที่เกิดขึ้น ว่านกมันหัน มันจะไปทำมาหากินเนี่ย มันหันไปดูทางข้างหลังที่มันมาเนี่ย แล้วดูทางข้างหน้าที่มันจะไป เห็นทางมาทางไปแล้วมันก็เลยบินไป ก็กราบเรียนสั้นๆตอบคำถามแรก ว่านกมันหันไปดูทางที่มันมา แล้วก็ที่มันหันไปอีกทางก็ มันก็ไปทางที่มันจะไปทำมาหากิน แล้วมันก็บินไป นี่คำถามแรกนะและคำตอบแรก หลวงปู่ท่านบอก ก็ต้องงั้นที่วะ อ้าว อย่างนี้กำลังใจมาไหม อ๋อมาเพียบนี่เนาะ <laughs> ก็ค่อยๆเริ่มเรื่อยๆเลยอย่างนี้เนี่ย จนต้องครบ1 เดือนโอ้จะต้องกลับ วันละคืนจะครบ1 เดือนแล้ว ก็ตัดสินใจเรื่องอะไร จะให้เราเป็นผู้จัดการบ้านตลอดชาติไม่ใช่ เพราะอยู่ที่บ้านก็สบายอยู่แล้ว นี่เนาะ ที่มาเป็นตรงนี้เพราะต้องการที่จะ มาศึกษาเรียนรู้วิธีการ ที่จะไปหาพ่อเพื่อขอเข้ามาเท่านั้นแหละ ตอนนี้เรา โอ้สมความปรารถนาแล้วอีกทั้ง จะได้ศึกษาเรียนรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั้น เพราะฉะนั้นไม่กลับแล้ว ตกคืนก็ไปเช่าผ้ามาบวช พร้อมกันเลยกับคุณยายทองสุข นี่เนาะ ครูคนแรก ยอดกัลยาณมิตรเนาะ แล้วก็โกนหัวบวชกันได้ด้วยกันเลย นี่เช่าผ้ามาบวช การที่ใครสักคนหนึ่งสองคนเนี่ยนะ เช่าผ้ามาบวช และตัดสินใจจะไม่หวนกลับคืน ที่เดิมงี้เนาะ ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะจ๊ะไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดา และอยู่นับจากนั้นเรื่อยไปเลยเนี่ยจนกระทั่ง พระเดชคุณหลวงปู่ท่าน มรณภาพ ละโลกไปแล้ว จนกระทั่งครูผู้ใหญ่เนี่ยไปเจอท่านถามคำถามแรกท่านนี่แหละ แล้วทำให้ ท่านเลยต้องเหนื่อย เหน็ดแต่ไม่เคยเหนื่อยหน่ายเนี่ย นี่นะ กับครูผู้ใหญ่เรื่อยมาเลย จนกระทั่งมาละ สังขารเมื่อกี่ปีมาแล้วนะจ๊ะ12 ปีใช่ไหมจ๊ะ ท่านสิ้น2543ใช่ไหมจ๊ะ43 43ก็เผลอไปเดียวเดียวเนาะ เนี่ยดึงท่านมาโอ้มาลำบากลำบนเลย แต่ทำไมท่านต้องมาลำบากครูไม่ใหญ่ก็ไม่ทราบเนอะ คือในช่วงนั้นก็ศึกษาเรียนรู้กับท่านไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อ้อใจครูไม่ใหญ่ตอนนั้นก็เหมือนณช่วงเวลานี้แหละ สิ่งที่อยากได้คือ ไม่อยากได้อะไรเลยเนี่ยณช่วงเวลานั้นนะจ๊ะ จะสอบตกรีตาจะมีอนาคตจะมีกินหรือไม่มีกินก็ไม่เลยคำนึงถึง คิดอย่างเดียวเราจะไปศึกษาเรียนรู้โอ้ ว่าเจอผู้ที่จะสอนนะอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย สมความปรารถนาตั้งแต่ยังเด็กเนี่ย เอา แล้วเราจะไปเรียนวิชาที่เขาตอบคำถามเราไม่ได้ทำไมล่ะ แล้วคำถามครูไม่ใหญ่ก็ มันก็เนาะ ค่อนข้างจะแปลกแตกต่างจากคนอื่นเขาหน่อย อะไรเงี้ยนะ เรียกว่า เขา ไม่ค่อยจะตอบกันนะแล้วมันก็เดินหนีไปเลยเงี้ย อย่างเงี้ยนะ ก็แต่คุณยายท่านไม่เคย อับจนคำถามครูไม่ใหญ่เลย ท่านจะนิ่งๆเฉยๆนะ เวลาจะตอบจะเห็นท่านนั่งหลับตาทุกทีแปลก ในทุกๆคำถาม ก็จะนั่งหลับตา แล้วก็ท่านก็ตอบมา คล้ายๆท่านก็มองไปตามคำถามที่ถามนะ แล้วก็ รวบรวมเก็บรายละเอียดของภาพที่เกิดขึ้น มาตอบ โอ้เราจะนึกไม่ถึงแล้วคุณยายอาจารย์เราซึ่งอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยแต่เวลาตอบคำถามเนี่ยโอ้โห ลึกซึ้งมากๆเลย นี่นะ เพราะคำถามครูไม่ใหญ่ก็ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ นี่เนาะ ลือภพลือชาติลือ วัฏฏะลือ อะไรสารพัดนี่นะ ก็ไม่ธรรมดาหรอก นี่ ถ้าครูไม่ใหญ่คือไม่ถามคนอื่นนะครับเดี๋ยวเขามองหน้าก็ <laughs> ไอ้นี่ปกติหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไม่มีใครคบด้วยนะ อย่างนี้แต่ถ้าก็จะตอบ อย่างสงบเสงี่ยม เรียบๆท่านจะเรียบง่ายนี่ซึ่งเป็นสิ่งที่ครูไม่ใหญ่ประทับใจนะจ๊ะ ดวงตาท่านครับ แม้ตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็นแต่ว่า ผิวท่านนวลนะ ดูสดใส ดูดวงตาท่านเหมือนเป็นคนที่ ไม่ ยึดติดอะไรกันในโลกนี้เลย แล้วก็ตอนหลังก็ค่อยๆศึกษาได้รู้จนกระทั่งท่าน จะลำพึงเป็นช่วงๆนะ ใครจะไปนิพพานก็ไปเถิด แต่ยายจะไปปราบมาร ตรงนี้นะ โอ้ แค่นั้นแล้วก็ ไม่ต้องไปไหนแล้วเนี่ยนะ อีกยังไม่พอ อีกประโยคนึงเนี่ย เมื่อเริ่ม คุ้นๆกันเพิ่มขึ้น เพราะครูไม่ใหญ่จะขยันนั่ง อยากนั่งอยู่กับท่านไงนะ คนนี่ หลวงพ่อ วัดบางนา จะให้ยายตามคุณมาเกิด อ๋อ มีอย่างนี้ด้วยเนี่ยอย่างนี้เนาะ เราตามมาจากไหนล่ะ ตามนี่ไง ตามติดยายจ้ะ
คิดถึงคุณยายจังเลย คิดถึงวันวานที่ผ่านเราไป คิดถึงวันที่ยายเคยอยู่กับเรา คิดถึงยิ้มของยายเราก็หายเหงา ยายยังอยู่กับเราไม่เคยจากไกล คำสั่งสอนคือสิ่งที่แทนตัวท่าน คำคำนั้นยังมั่นคงอยู่ในหัวใจ เราจะเดินตามรอยเท้าที่ยายก้าวไป ยายไปไหน เราจะไปอยู่ใกล้ยาย
คุณยายให้หลานไปอยู่ด้วยนะคะ
ความห่วงใย สานใจยายเป็นเชือกฟัน จำให้มั่นแล้วเดินตามยายต่อไป ด้วยความหวังและพลังใจสู่จุดหมาย ยายไปไหน
จะตามติดไปอยู่กับยาย
ยายไปไหน จะตามติดไปอยู่กับยาย
หนูจะไปอยู่กับคุณยาย เรารักคุณยาย